ธรรมะนะไม่ต้องเรียนด้วยการคิดเอา คิดคิดไปเรื่อยๆยิ่งคิดยิ่งสงสัยธรรมะ หัดดูสภาวะเข้าไปตรงๆเลย มันโกรธขึ้นมาดูไปที่ความรู้สึกโกรธ นี่เห็นนะความรู้สึกโกรธเป็นของถูกรู้ถูกดู เป็นสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามาอยู่ชั่วคราวแล้วก็หายไป ใจมันชอบอะไรขึ้นมาก็รู้ว่าชอบรู้ตรงๆให้เห็นว่าความชอบมันเป็นของแปลกปลอมเข้ามา ถูกรู้ถูกดู ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ความสุข เกิดขึ้นเราก็ดู เห็นความสุขเป็นของแปลกปลอมผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ทุกอย่างดูแบบเดียวกันนี้ ภาวนาอย่าคิดมาก ความคิดเนี่ยปิดบังความจริง ดูความจริง อย่างความรู้สึกทั้งหลายเป็นความจริงที่ผุดขึ้นมา เราบังคับไม่ได้เลือกไม่ได้